สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ 8 มิถุนายนนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำปรับร่วงลงแรงนะคะ หลังจากที่เฟดไม่ได้มีการพูดถึงมาตรการ QE 3 หรือว่าไม่ได้พูดถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ ราคาทองคำก็ปิดไปที่ 1,588 แล้วลดลงมา 46.20 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง 1,579.40 ถึง 1,630.70 นะคะ สาเหตุก็เนื่องจากเฟดไม่มีมาตรการ QE 3 ออกมานะคะ แล้วก็ Fitch Rating ลดอันดับเครดิตสเปนรวดเดียว 3 ขั้นนะคะ ยอดขอสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐ ลดลงนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ก็คือลดลง 12,000 รายนะคะ มาอยู่ที่ระดับ 377,000 ราย แล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะ จีนปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะคะ นับจากวิกฤตซับไพรม์ก็คือลดลงมา 0.25% นะคะ โดยอัตราเงินฝากเนี่ยลดลงมาที่ระดับ 3.25% นะคะ แล้วก็อัตราเงินกู้ 1 ปีมาอยู่ที่ระดับ 6.31% นะคะ ส่วนในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนตัวลงไปเมื่อคืนนี้ก็เริ่มดีดกลับนะคะ ส่วนค่าเงินยูโรที่แข็งค่าไปเมื่อคืนนี้นะคะ ก็อ่อนค่าลงในลักษณะพักตัวนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบยังถูกขายอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็นักลงทุนก็เริ่มขายทำกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วนะคะ ส่วนทองคำเรามองว่าถ้าหากลงมาบริเวณ 1550 1530 ก็จะสามารถ rebound ได้นะคะ นี่ก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่บอกไปนะคะ ยอดขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ ลดลงนะคะ ก็คือดีขึ้นนะคะ ลดลงแสดงว่าดีขึ้น ส่วนดาวโจนส์นะคะ บวกขึ้นมาได้ 46.20 จุดนะคะ ราคาทองคำถูกขายทำกำไร ถูกขายออกมาค่อนข้างแรงนะคะ เมื่อคืนนี้ แต่ว่า ทองคำเคลื่อนไหวในทิศทางที่ แตกต่างจากค่าเงินยูโรแล้วก็ตลาดหุ้นนะคะ โดยถูกขายมากกว่าในตลาดอื่นๆ ส่วน SPDR ถือทองเท่าเดิมนะคะ 1,274.79 ตันนะคะ เรามาดูกราฟกันนะคะ หลังจากที่ราคาทองคำนะคะ ขึ้นมาแรงเมื่อวันศุกร์นะคะ 70 กว่าเหรียญนะคะ แล้วก็ขึ้นต่อเนื่องนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มาไฮที่บริเวณ 1,640 นะคะ จากนั้นก็มีแรงขายนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ ขายแรงมากนะคะ 40 กว่าเหรียญ แล้ววันนี้ก็ปรับตัวลดลงต่อนะคะ หลุดแนวรับบริเวณ 1580 แล้วนะคะ เป้าหมายที่น่าจะลงไปได้ต่อก็คือบริเวณ 1,550 นะคะ แล้วก็ 1530 นะคะ บริเวณนี้ ซึ่งถ้าลงมาบริเวณ 1530 เนี่ย เรามองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ได้นะคะ ส่วนแนวต้านวันนี้นะคะ มองที่บริเวณ 1,600 แล้วก็ 1,610 นะคะ เราคาดว่าการแกว่งตัวในช่วงนี้นะคะ จะค่อนข้างแรง ถ้าหากว่ามีการ rebound ขึ้นมานักลงทุนที่เปิด long ไว้นะคะ ในช่วงบริเวณ 1,600 เนี่ยอาจจะต้องปิดสถานะนะคะ ป้องกันความเสี่ยงไปก่อนนะคะ แล้วก็เปิด short ลงมานะคะ เพื่อที่จะมาทำกำไรบริเวณ 1,550 หรือว่า 1,530 นะคะ สรุปแนวรับในวันนะคะ 1,580 แล้วก็ถัดมา 1,550 ตอนนี้ก็หลุดมาแล้วนะคะ 1,580 ก็ถัดมาที่ 1,530 แล้วก็มองว่าถ้าลงมาลึกถึง 1,530 เนี่ยมีโอกาส rebound ได้ลึก rebound ได้ค่อนข้างดีนะคะ ส่วนแนวต้านก็คือ 1,600 แล้วก็ 1,610 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ